ความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นในโอกาสมหา
วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 5 นาฬิกา ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานนำประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ทำกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสร้างความตระหนักรู้ในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งปัจจุบันในทุกๆ 1 นาทีบนโลกใบนี้ จะมีผู้ที่เสียชีวิตหรือพิการจากโรคหลอดเลือดสมอง สโตรก ไม่ต่ำกว่า 1 คน อาการของโรคหลอดเลือดสมองสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนของการเกิดโรคมาก่อนล่วงหน้า การตอบสนองที่รวดเร็วอาจช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้จำได้ว่าหากมีอาการ B fast ต้องส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลใดก็ได้ที่ใกล้ที่สุด ซึ่ง B fast มีดังนี้ B balance ตรวจสอบการทรงตัว E eye มองเห็นผิดปกติ F face หน้าชาหรือเบี้ยว A arm แขนยกไม่ขึ้น S speech พูดไม่ชัด หรือมีปัญหาในการพูด และ T time หากมีอาการให้เรียกรถพยาบาลทันทีการจัดกิจกรรมในวันนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้ป้องกันโรคดังกล่าว ด้วยการขยับร่างกายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดการไหลเวียนของเลือดที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่จะเป็นกำลังในการพัฒนาชาติบ้านเมืองไทย ให้มีความเจริญมั่นคงยั่งยืนสืบต่อไป
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยต้นแบบสุขภาพนาย สุดยอดเลยครับผม
ขอเชิญท่าน
ทางด้านนี้ครับวัยรุ่นหนุ่มหล่อสาวสวยเข้ามาอีกกลุ่มแล้วครับต้นแบบสุขภาพในการป้องกันโรคอัมพาตในครั้งนี้เป็นครั้งที่10นะครับแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไป